อธิบายก่อน ครับผม
ประมาณ100
ตรงนู้นเท่าไหร่เอาสุดเลยสุดเท่าไหร่
ตอนนี้เป็นการทดสอบไม้วัดไฟรั่วนะครับ ใน สภาวะที่เกิดน้ำท่วมนะครับ
200
หลักการก็คือเราใช้ปลายไม้นะครับ
220 200
ไปสัมผัสกับบริเวณน้ำที่คาดว่าไฟจะรั่วนะครับ
ได้แล้วแล้ว มันจะดูดผมไหม
ถ้าเมื่อไหร่ที่ มีไฟรั่วปุ๊บจะมีเสียงเตือนทันทีนะครับ ในกรณีที่อยากรู้ว่า ดูดมากดูดน้อยนะครับ ก็ เสียงที่เกิดขึ้นจะแตกต่างกัน ถ้าเสียงยิ่งเบาก็แสดงว่ารั่วน้อยลงแล้วนะครับ ก็คืออยู่ในระยะปลอดภัย โอเคนะครับ อันนี้คือระยะปลอดภัยและสามารถจับได้นะครับ หรือว่าถ้าจะให้ชัวร์อีกก็คือจะมีอีกขั้นตอนของหนึ่งอีกขั้นตอนหนึ่งที่ใช้ recheck นะครับ ก็คือใช้มือสัมผัสที่ปลาย ไขควงนี้นะครับ มันจะบอกถึง ระดับความแรงของไฟที่รั่วนะครับ โดยที่จะบอกมาเป็น สีเป็นแสงไฟนะครับ ถ้าแสงไฟยิ่งชัด ยิ่งสว่างก็คือแสดงว่ายิ่งรั่วมาก แต่ตอนนี้รู้สึกแบตหมดแล้ว
อ๋อไม่ใช่ครับเวลา
โอ้ ลาจี้ใช่ไหมโอเค
จี้มันจะลงกาวเราด้วย
จับให้ใครดูไหม ตัวนี้ไม่ดูดตัวนี้มันลงกลางแล้ว
โอเคนะครับสามารถ
อ๋อ แล้วลง
ประยุกต์ใช้งานได้ไม่ยากนี่ตรงนี้ปลอดภัยแล้วจับเลย
อันนี้จับได้
เอาเข้ามาเข้าฉากแล้วรั่วส่งน้ำมาเลย
เอ๊ะ
จับเลย
เออ
เป็นไง
เห็นไหมใช่ไหม
สบายตรงนู้นนะครับ
รั่วจากตรงตู
ลองครับลองเลยครับตรงนู้นเลยครับ
นี่ประมาณ2 เมตร
220
เฮ้ย
ปูพอแล้วปูพอแล้วครับ
อันนี้หัวปูมันเหมือนโดนดูดแล้วว่ะ
เออเนี่ยแหละ ใช่เนี่ยอันเนี้ยเข้าฉากเหมือนเลย
ลองจับตรงนี้ดูสิ เสียงชัดเจน
ถ้าไปสัมผัส
ไม่ถ้าจับมันจะไม่ขึ้นเหมือน